ผมเข้าเลนนะผมเข้าเลนนะผมไม่ยุ่งกับใครนะ เข้าเลนเถอะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เข้าเลนกลางก่อนกลางมันคีปเร็วกว่า กว่าจะกลับขึ้นไปคีปก็หายไปตัวสองตัวแล้ว
เลือดสู้ดีกว่าเลือดซ่อน
น่าจบบนแหละ
ถอย
อืมเล่นไปก่อนพี่เล่นไปก่อนพี่สบายสบาย
เอาไปกิน
อะไรใครโวยวายอะไรอะเสียงดังอะมันเข้าหูปวดหูเว้ย ต่อได้นะภูพิสแต็กเต็ม
Kill. You have defeated an enemy.
อือหื
You have been defeated.
อ นี่คือ
ขอโทษด้วย
เราต้องรอด
ไม่นะผมราชา first blood ไปค่ะ ได้เลยค่ะ
จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าวเสมอ
ใช่ ไม่เป็นไรไม่ไม่ ไม่มีตัวตามไม่มีตัวตามไม่เป็นไร
skill ultimate ยังไม่พร้อม skill ultimate
มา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 
ยังไม่พร้อม
Onslaught.
เออเออ เพราะว่าถ้าถ้า เลนล่างทรงขาวก็อาจจะแบบมีข้อมูล
Nice assist. Dragon has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ปะภูปะ ภูมิเลือดมีเอาเลือดไปเลยนะต่อโอเคนั้นรอ
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
ก็ดังปกตินะ ไม่มีอะไรเบาเลยนะ
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวผมซื้อให้เอาเวลาอยากใส่หูฟังบ้างซื้อให้ มันไม่ได้ใช่ไหม
ทายสิว่าใครกำลังมา
ว่าแล้ว
An ally has been defeated.
เลือกสู้ดีกว่าเลือกซ่อน
An enemy has been defeated. Legendary!
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Shut down.
หาเลยหาเงินหาทอง หาเงินหาทอง เล่นเลยเดี๋ยวพี่ save save ข้างบน
จงสู้
An enemy has been defeated.
ยังไม่ได้ทารอนอยู่พี่
ได้เวลาล่าเหยื่อตัวใหญ่
ดูดเลือดไม่ค่อยขึ้นเลย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าวเสมอ
เคลียร์เร็วๆจากภูมิเดี๋ยวพี่มาละ
ปิดจ็อบ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
Your team has destroyed a tower. Ultimate. You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
พี่ไปเล่นกลางอะนะ
Double kill.
แล้วก็ไหลลงล่างเลยอืม มามาฟ้ามาฟ้ามา
Your team has destroyed a tower.
เอาไปนะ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 มันนั้นผมรีบตีแล้ว
ทายสิว่าใครกำลังมา
Your team has destroyed a tower.
โจมตี เซลิก้า
An enemy has been defeated.
เต็มหน้าก็ไม่ได้เล่นแล้ว
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ มือแจ็คพอต
อ่ะดันต่อเลยดันต่อเลยข้างบน ได้เลยจ้ะ เข้าป่าก่อนภูมิแป๊บป่าแป๊บนึงหมดแล้วอะ <coughs> คลิปเรากว่าจะมา ไม่เป็นไร ได้เดี๋ยวตามไปไหลไป
Your team has destroyed a tower.
จงสู้
อืมรีบไปรีบตีรีบไป
อย่างชาญฉลาด
ลงก็ลงไปดาร์กกันนะมีคลิปเต็มเต็มเลย
มึนละสิ <laughs>
อืม อืมผมถอยมาล่างกันนะมารอ dark กันนะ
An ally has been defeated.
เข้าไม่ทันนะ
เลือกสู้ดีกว่าเลือกซ่อน แจ็คพอต
Onslaught.
เอาไปกิน
Onslaught.
เออเดี๋ยวตี อืม dark นะอยู่ dark นะ เกิดอะไรขึ้น
Your team has destroyed a
เดินติด เดินติดเหมือนชีวิตระดับหมด อืม หน้าไหม้อยู่นะส่วนหน้าไหม้อยู่นะ มามาตามมาอยู่ตามมาอยู่
Ultimate. An enemy has been defeated.
โหโดนกัดตั้งตั้งป้อมหมดเพื่อนไปละ บึ้มมาปะเนี่ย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 ไปก่อนนะ
ทายสิว่าใครกำลังมา
สวยพี่ดูอยู่ เอาเลยเอาเลยกลับบ้านเดินทางปลอดภัยค่ะ <coughs> dark นะจ๊ะ dark นะจ๊ะ dark นะจ๊ะ Attention please
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
dark
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
อืม กลับมากลับมาตีนะกลับมาตีด้วยนะ
Double kill.
อืม มา ไหลกลางขึ้นมาให้หน่อย ผมเล่นนี่แหละไม่มีใครอยู่
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เล่นบนต่อเลยจ้า พูด
Onslaught. Your team has destroyed a tower.
พี่พี่โอมีอันติใช่ไหมมา
ศัตรูหนึ่งเก้าเสมอ
ไม่ ไอ้นี่ โอ้โห เคลียร์เร็วจัดไปดีกว่า อ่ะบนได้แล้วนี่บนทำได้แล้ว รอเข้าเล่นพร้อมบนก็ได้ค่ะมา ตีสแต็กรอแล้ว มานี่นี่มาเลย สอยสอยเซริก้าให้หน่อย
Enemy double kill.
ไม่เป็นไรพี่เห็นเซริก้ายังป้อมอยู่พี่เลยยังไม่กล้าลงมายิง
Legendary.
<laughs> โดนไล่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  อีกกี้แข็งยังไม่ใช้เหมือนเดิม
ฤดูการล่า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอายังไปเล่นอยู่อีกก็ถอยมาถอยมาไม่เอาไม่เอา เล่นดีๆเน้นๆหน่อย อืม
ตัวติดกันไปซะ
ไม่ไม่แค่เรียก skill เฉยๆไม่เป็นไรไม่เป็นไร ดอทเดี๋ยวเอา dark dark สักรอบแล้วดอทกลางมาจบจบอืม เซริก้าแรงนะใจเย็นนะรอรอ dark ก็ได้ไม่ต้องมีอะไรต้องเร่งเลย เดี๋ยวจะโดนยิงตายหมดนะ เดี๋ยวโดนเซริก้ายิงตายหมดนะไม่เอาอย่าเข้าไปทำลายจังหวะดิ เอาไปกันหมด เออเซก้ายิงตายหาหมดนะใจเย็น เข้าไปทำลายจังหวะมันเสีย skill หมด ยืนเล่นแถวเนี้ยไม่ไปไหนนะ
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
อืมไปละพี่มาช่วยละ พี่ไปกินน้ำแป๊บหนึ่ง ระวังนะเดี๋ยวเขาใช้เทนคำแล้วยิงแล้วเรารับกันไม่ไหวนะ เทนยังอยู่ ไม่ไม่ต้องเข้าต้องเข้าแล้วจังหวะต้องเข้าแล้วอยู่ทางขวาไอ้นี่อยู่ทางขวา อยู่ในพุ่มอยู่ในพุ่ม เกือบโอเคไปเลยเหลือตัวเดียว อืม ไล่ไปไล่ไป
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว
อืม toxic toxic ไม่เพราะถ้าปล่อยเนี่ยทีมเราโดนเซก้าหลับทุกตัวเลยนะถ้าปล่อยมากกว่านี้แล้วถ้าเทนจะยิงกันไม่เข้าแล้ว รีบเลยดีกว่า หายเลยอืมนี่ขนาดของยังไม่เต็มนะ